สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยวชมบ้านสวนบรรยากาศดีๆที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ บ้านนี้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะครับ ลักษณะของที่ดินในโฉนดก็จะติดถนนคอนกรีต 46 เมตร ด้านหลัง 47 นะครับ ด้านลึกก็ประมาณ 50 เมตร ที่ดินสวยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ด้านหลัง เป็นคลองสาธารณะ ขนาดใหญ่นะครับ ห่างจาก ที่ดินเราประมาณ 100 เมตรนะครับ สามารถที่จะ ขับเรือขับเจ็ตสกีออกทะเลได้เลยนะครับ จาก หลังบ้าน ไปถึงคลองประมาณ 100 เมตรนะครับ แล้วก็ตัวหน้าบ้านก็หันไปทางทะเล รับลมทะเลตลอดละวันเลยนะครับ ห่างจากทะเลประมาณ 800 เมตรเท่านั้นนะครับ บ้านนี้ ตัวบ้านถูกปรับถมไว้สูงกว่าถนนคอนกรีตด้านหน้าประมาณ 1 เมตรนะครับ แล้วก็ทำรั้วไว้มาตรฐานเลยเป็นรั้วหิน แล้วก็ เป็นซี่ ของแก่นไม้นะครับ ที่ประดับรั้วนะครับ รอบบริเวณพื้นที่โฉนดเลยนะครับ ตัวรั้ว 1 ไร่ 1 งาน 67 ตารางวา มีรั้วแบบในภาพนะครับ ล้อมรอบเลย ตัวบ้านบรรยากาศดีมากนะครับ ไม่มีโรงงานไม่มี สิ่งที่ทำให้เป็นมลภาวะนะครับ ในเขตนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลช้างข้าม อำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะห่างจากศูนย์ราชการอำเภอนายอาม โรงพยาบาล ศูนย์การค้าประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตัวที่ดินก็ประกอบไปด้วยบ้าน 2 หลังนะครับ บ้านใหญ่ก็จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ส่วนบ้านเล็กด้านหลังก็จะมี 1 ห้อง แล้วก็ 1 ห้องน้ำนะครับ ตัวที่ดิน เป็นที่ดินที่ปรับถมไว้สูงกว่า ถนนคอนกรีตประมาณ 1 เมตรนะครับ ปรับถมไว้ทั้งผืนเลย แล้วก็ล้อมรั้วไว้ทั้งหมดแล้ว ตลอดทั้ง บนพื้นที่โฉนดเลยนะครับ 1 ไร่ 1 งาน 67 ตารางวา เจ้าของตั้งราคาขายอยู่ที่ 2,690,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวบ้านก็ พร้อมเข้าอยู่นะครับ เก็บสีเก็บ ฝ้าบางจุดก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ถนนคอนกรีตสาธารณะถึงหน้าบ้านนะครับ เป็น บ้านที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติไม่มีมลภาวะหรือว่าเสียงรบกวนใดๆนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นคลองสาธารณะที่สามารถขับเรือขับเจ็ตสกีออกทะเลได้เลยนะครับ ห่างจาก หลังบ้านเราประมาณ 100 เมตรนะครับ คลองสาธารณะ ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งก็สามารถสร้างได้นะครับ ยังมีเนื้อที่เหลืออีกเยอะเลย ในพื้นที่โฉนดก็จะ มีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ในพื้นที่ที่เห็นในภาพนะครับ ก็จะเป็นมะม่วง แล้วก็จะเป็นพืชผักสวนครัว อยู่รอบบริเวณตัวรั้วนะครับ ห่างจากชายหาดใกล้ที่สุดก็เป็นชายหาดปากน้ำกระแจะนะครับ ห่างประมาณ 800 เมตรเท่านั้นนะครับ รับลมทะเลตลอดทั้งวันเลยเพราะว่าหน้าบ้านหันลงทางทะเลนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีวิวภูเขาให้ชมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งที่เป็น2ชั้นก็จะชั้นบนจะมองเห็นวิวเขาข้างหลัง ข้างหน้าก็จะรับลมทะเลเลยเพราะว่าห่างทะเลเพียง800 เมตรเท่านั้นนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่เงียบสงบร่มรื่นมากๆนะครับเพื่อนบ้านก็มีรอบตัวบ้านเลยนะครับ เส้นทางการเดินทางมาก็จะจากถนนสุขุมวิทเข้ามาประมาณ10 กิโลนะครับ เป็นทางลาดยางตลอดแล้วก็เข้าบ้านก็เป็นทางคอนกรีตสาธารณะนะครับ สวยบรรยากาศดีนะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 2,590,000 เท่านั้นนะครับโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับ1ไร่1งาน67ตารางวา มีบ้าน2หลังอยู่ในพื้นที่มีล้อมรั้วไว้ให้เรียบร้อยนะครับ รอบตัวบริเวณเลยแล้วก็ทางเข้าก็เป็นทางคอนกรีตสาธารณะมาตรฐานนะครับ ประตูรั้วด้านหน้าก็เป็นประตูรั้วสแตนเลสนะครับแล้วก็ รั้ว บริเวณรอบบ้านก็ทำไว้มาตรฐานมากๆนะครับเฉพาะตัวรั้วก็ถ้าทำปัจจุบันก็น่าจะ เป็นล้านนะครับเพราะว่าตั้งด้วยไม้แก่นทั้งหมดนะครับแล้วก็ข้างล่างเป็นก่อ กำแพงหินขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวถมที่ดินไว้สูงกว่า ของถนนสาธารณะ ด้านข้างด้านหน้าประมาณ1 เมตร หมดกังวลเรื่องน้ำท่วมนะครับบรรยากาศดีมากๆเลย รับลมทะเลตลอดวันห่างจาก เนินนางพญานะครับ ประมาณ12 กิโลนะครับ เป็นทะเลท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีนะครับ สนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้ทุกวันนะครับกุญแจบ้านอยู่ที่ผมนะครับสนใจเข้าชมบ้านก็ติดต่อเข้ามาได้ทุกวันเลยนะครับ ยินดีพาเข้าชมได้ทุกวันฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับมีบ้านสวนที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับหรือว่าต้องการให้ไปขายที่ดินให้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับรีวิวทำการตลาดให้ฟรีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ ต้องการให้ขายที่ดินให้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับยินดีไปรีวิวทำการตลาดให้ฟรีนะครับ